สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ EATS ข้างเล EP ที่
สวัสดีครับ
9
สวัสดีครับ วันนี้เรายังไง
วันนี้เรามาหล่อหน่อยเพราะว่าเราไปถ่ายงานมา
นี่
แต่ไม่แน่ใจ
ไหน fit check fit check
ว่า fit check fit check
หุยอันนี้ look แบบตึกแดง100%เลยอะ
อันนี้ ตึกแดงแบบ
ซื้อเมื่อวานซื้อเมื่อวาน
หล่อแล้วไม่ซักเลยเหรอ
อันนี้ ฮะ
ไม่ซักเลยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซักครับอุ้ยตึกแดงทั้งตัวจริงด้วย
วันนี้เป็น EP ของคุณ คุณต้องแนะนำร้านสิว่าเรามากินอะไร
<coughs> หุยวันนี้แบบวันนี้ดีใจมาก วันนี้ได้มากินสิ่งที่อยากกินแล้ว โพลของพีเจคืออันนั้นชนะใช่ไหมไก่ทอด
อืม ไอไก่ทอด
ใช่ แต่ว่าจริงๆโพลของผมตอนแรกเป็นต้มยำกับแบบต้มเส้นอะชนะ แต่ว่าเนื่องจากผมไปโพสต์ใน X ว่าทุกคนช่วยกันโหวตอาหารเยอรมันหน่อยเพราะอยากกินอาหารเยอรมันนะครับ เป็นร้านหนึ่งที่เคยกินเมื่อ 3 ปีที่แล้ว หรือ 2 ปีที่แล้วจำไม่ได้ แต่ว่าอยากกินอีกรอบมากก็เลยกลายเป็นว่าแฟนคลับไปโหวตอาหารเยอรมัน และวันนี้เราก็มาถึงหน้าประตูแล้ว Guten Tag
คุณจะ
Guten Tag Leute willkommen zu unserem deutschen Restaurant นะครับ
นำเลยฮะ โอ้
เห็นไหมเห็นไหม mood อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
บรรยากาศดี
รู้จักว่า sauerkraut มันคือ
ใส่สลัดป่ะ
ผักกาดขาวดอง เอาไว้กินแบบคู่กับสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเลยโหนี่ขนมเยอรมันให้เลยอะ Weisswurst ที่สุดที่สุด
มาชิม ไปสั่งเลยนะฮะ
ปัญหาหลักของวันนี้รู้ไหมคืออะไร อันนี้เพิ่งนึกได้
ว่า
คือคนเยอรมันนะจะเป็นประเทศหนึ่งที่แบบมีมารยาทในการกินมาก ซึ่งหนึ่งอย่างเลยที่แบบไม่ได้อะคือการเสียงดังในร้านอาหาร
อ่า
แต่ว่าเรามีไมค์
ใช่เราก็อาจจะพูดเบาหน่อย
วันนี้อาจจะเป็นแบบคุยกันแบบมินิมอลนิดนึงคุยแต่บรรยากาศร้านคือแบบที่สุดเลย
บรรยากาศร้านแบบ art art เนาะ
ดูดิ Danke แนะนำโหยากละตื่นเต้นหรออยากกินแนวไหนอ่ะอยากกินแนวไหน
แบบ โอ้ให้มึงนำให้ได้หมดเลยให้นำเลย
อยากกินสเต็กนี่อันนั้น
ไม่เอาที่เยอรมันเขากินอ่ะวันนี้ให้เลออนนำเป็น EP ของเลออน
เคยดูอันนี้ป่ะ Chowder
เคย
ไอตัวสีดำมันชื่อ Schnitzel ใช่ไหมมันคือชื่อเมนูอาหารหลักของเยอรมัน
ไอตัวที่เป็นหินอะนะ
เออที่เป็นหิน
ดูเด็กมาก
นายพูดอะไรเนี่ย Schnitzel
sweet pasta เนี่ย
เออถูกอันเนี้ยต้อง
ต้องเนาะ
Spätzle พูดดิ
special
Spätzle
special special
Spätzle Can we get
ซีซ่าสลัดหนึ่ง
Caesar salad, Spätzle and Schnitzel, Weisswurst, one. One goulash. Oh, what about the drink?
Drink is the little lecture here.
Okay. Oh, one Apfelschorle.
เลมอนโซดาแล้วกัน
That's it.
ต้องกิน
เขามองเมื่อกี้เขาบอกว่าคุณมีทั้งหมดห้าเมนูห้าจาน แล้วเขามองหาโต๊ะอื่นว่าควรไปนั่งโต๊ะอื่น
เมื่อวานหนีกลับเชียงใหม่มาวันหนึ่ง
อ๋อเออใช่พูดแค่นี้ว่า
เมื่อวานหนีกลับโหแล้วง่วงมากอ่ะคือผม
คือไปไงบินแบบไปกลับเหรอ
ไปกลับเช้าเย็นบินมัน50 นาทีเอง
อืม
บิน flight 6 โมงถึงประมาณ7 โมงแล้วก็แม่ก็พาไปวัดกับพี่เลยไปวัดเสร็จประมาณเที่ยงเที่ยงเลยแล้วก็ไปหาเพื่อน
เพื่อนตอนมัธยมเหรอ
เพื่อนมัธยมไปกินข้าวกัน
อยากกลับไปหาเพื่อนมากอะเชื่อป่ะไม่ได้เจอใครเลยแล้วเพื่อนคิดถึง
ก็ดูนะก็ติดตามแต่ว่าก็จะเป็นแอคแอคกันอะไร
แอกแอก
แอคแอคแบบ
อ๋อเข้าใจละพีเจแอกมาจากไหนเออ
ก็ดู ก็ support กันมัน
Thank you
ครับ
อาหารว่าง เนี่ยนี่ก่อน Apfelschorle อันนี้คือเครื่องดื่มเยอรมันนะครับ จริงๆ มันคือน้ำแอปเปิลผสมแบบมะนาว เลจำรสชาติไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ได้กินมาหลายปีมาก เออว่า13 ปียังไม่ได้กินอันนี้เลยอะ
หรอ
จำรสชาติไม่ได้แต่ว่า
อืมอร่อยนะ
โอ้โห ชิม
คือมัน
มันแบบเหมือนมันคือน้ำแอปเปิลแต่ว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่น้ำแอปเปิลแบบไทยอะมันคือรสชาติอะไรไม่รู้อะแต่อร่อยมาก
กินเข้าไปมันจะเป็นมันได้กลิ่นมะนาวแล้วก็จะเป็นรสชาติแอปเปิล
อืม อยากพาพ่อมา อยากพาพ่อมามากเลยอะ
เพราะน่าจะชอบเนาะ
สุด
ผมอยากกินขนมปังอะไรอร่อยมากเลย
ๆอะไรปะ
Tangier โอ้ยขนมปังอร่อยมาก
เออ ลองอิ่มป่องปะ
Now it's like native
Yeah, Schnitzel.
people say Schnitzel.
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 Yes, there is no, how do you call it, A E I O U. It's just Schnitzel.
Thank you very much.
Yeah,
Schnitzel.
welcome.
ไม่ลืม insert ขนมปัง
ฮะหมดแล้วอะ
เออ
อ่ะ
โทษครับลืม insert หรอ
มา
อันนี้คือ
ฟังนะภูมิใจมากเลยเฮ้ยภูมิใจนำเสนอโอเคอันนี้คือสิ่งแรกนะคะ
อืม
Schnitzel เป็นอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยมันคือเนื้อหมูที่ทอด
กล้องนี้ครับ อืม
รู้แค่นั้นรู้แค่ว่าเป็นเนื้อหมู
หรอชุบแป้งทอด
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันพิเศษยังไง แต่มันอร่อยมาก อ๋อ มันเหมือนแบบ คือ Schnitzel อ่ะมันจะบางมาก แป้งมันไม่ได้ทอดกรอบแบบหนาฟูเหมือนที่ประเทศไทยอะอาหารเยอรมันมักจะมาคู่กับมันฝรั่ง ทอด เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ย่างอันนี้ย่าง
อันนี้ทอดหรือย่าง อืมย่างชาดา
ชิมเลยไหม
ลองมาเรียนรู้กัน
มีซีซ่าสลัดก็น่าอีสนะ
อ๋อ แล้วก็ซีซ่าสลัดมาส่งเมื่อกี้นี่ฮะ
ต้องบีบเลมอนป่ะ
อ๋ออันนี้ต้องบีบน้ำมะนาวเท่านั้น เนื้อมันจะแบบว่าเหนียว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะชินไหม
อันนี้เคยมาดูแบบนี้
ใช่เราเรียน อืม
อืม
ถูก
นี่คือรสชาติที่ถูกต้องป่ะ
ถูก
โอ้ยไส้กรอกน่ากินมาก
อันเนี้ยคือทุกคริสต์มาสอ่ะ จะต้องได้กินที่บ้าน
โอ้ยน่ากินมากมันเป็นแบบ
อันนี้คือที่ใช่อ่ะมึงอันนี้อร่อยมาก
ไส้ เออมันคือไส้กรอกอะไรนะ
อืม
มันคือไส้กรอกอะไรนะ
มันเรียกว่า Weisswurst แปลว่าไส้กรอกสีขาว
เต็ม
Thank you. Homemade mustard.
อุ้ยอันนี้
โอ้อันนี้มึงอันนี้
คือเรียกว่า อะไร
German is mustard or mustard.
It's another word actually. Wait. อันเนี้ยต้องกินคู่กับ อ๋อ Senf. It's called Senf.
Sam.
Senf. Senpf. Senf. Senf.
Sam.
Yes, Senf.
This means mustard.
Yes, mustard. Yeah, in German
Sam.
we call it Senf. มัสตาร์ดครับ ก็คือมัสตาร์ดจะเผ็ด แล้วก็ยิ่งเที่ยมันอ่ะ ก็จะยิ่งเผ็ดเหมือนกัน อ๋อไม่ แต่ว่าหลักๆคือ Süßer Senf ก็คือ Senf แต่ว่าเป็นแบบหวาน อันนี้ Spätzle นะครับ มันคือเม็ดแป้งแบบว่าแป้งที่เป็นลูกๆ ที่เอามาทอดกับเบคอนแล้วก็ชีส มันจะ feel เหมือนแบบ
อืม mac and cheese ป่ะ
เออ mac and cheese ไม่โฟกัสใช่ไหม
มางั้นชิมไส้กรอกมันเหรอ
อุ้ย อร่อยมากนี่นะครับ พี่เจฟังนะฮะผมจะให้คุณลองทำนะครับ อีกอันนึงคุณต้องทำนะไส้กรอกเยอรมันนะครับมันจะมีหนังซึ่งหนังเนี้ยปกติเขาจะไม่กินกันเพราะฉะนั้น
อืม
เราจะหั่นเปิดครึ่งหนึ่งผ่าเปิดครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็แหวกออกซึ่งถ้าทำดีพอเปลือกมันจะหลุดออกมาหมดนี่
นี่คือดีเลย
อันนี้ยังไม่ดีอันนี้ขาด
อ๋อแล้วนี่คือเขาไม่ทำเขาไม่กินเปลือกเพราะอะไรวะ
เพราะว่าเหมือนมันเป็นแบบไส้หมูอะไรเงี้ยมันรสชาติมันไม่ได้เลิศขนาดนั้น
อ๋อคือมันไม่เหมือนไทยใช่ปะ ผมขอลองบ้าง
โอ้ยแกะไม่ออกพี่เจ
เนาะ
โทษนะ
ได้ละ
กี่โมง
อืม
ถูกอันเนี้ยคือรสชาติไส้กรอกแต่ฟังนะจิ้มนี่อันนี้คือซอสหวาน
อืม เปรี้ยวๆมันต้องเปรี้ยวป่ะหรือมันต้องอะไร
มันควรจะหวานเปรี้ยวอ๋อกินคู่กับนี้ด้วย
เราต้องจิ้มซอสป่ะ
แป๊บนึง
อ่ะ รสชาติแบบงงๆเอออธิบายไม่ถูกว่ะอืม
หุยเลิศ
ให้ให้
ให้แหละให้โล
ให้ผ่านให้โลเลย thank you คือถ้ากินไส้กรอกเปล่าๆมันก็อาจจะแบบก็ไส้กรอกแต่พอกินรวมผักดองรวมมัสตาร์ดมันรู้สึกว่าเออมันหลายมิติเลย
อืม
แล้วตอนอยู่เยอรมันนี่กินอันไหนบ่อยสุด
โหไวท์ซัวสอะคือที่สุดเลยไส้กรอกขาวใช่เป็นสิ่งที่อยากกินตลอดเป็นเด็กที่แบบติดไส้กรอกขาวมาก
กินบ่อยมากเลยเหรอ
อืมไส้กรอกอร่อยมาก
อืมไส้กรอก
จะบ้าตาย
อุ้ยเลิศ
ชอบปะ
ชอบนะอร่อยนะ
เฮ้ยดีใจอ่ะแม่
อร่อยเลย อืม
ที่สุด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  วู้ฮู้
อืมอร่อยว่ะเฮ้ยขอชิมนี้นะได้ปะมันคืออะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรหมูอ่ะ
ดีใจอ่ะ ดีใจมากแหละใช่ป่ะอันนี้นะครับคือเป็นเนื้อหมูนะครับแล้วก็ไอ้ซอสแดงๆมันเรียกว่ากูลาชเหมือนแกงที่ทำมาจากผักดองผสมเครื่องเทศเยอะแล้วก็ต้องกินคู่กับมันบด
อืม โอ้โห อืม มี feel แกงกะหรี่อะแกงอินเดียปะ
เออมันคือแกงกะหรี่
เออมันคือมี feel แบบแกงกะหรี่แกงอินเดียอะไรเงี้ย
ต้องตักซอสมาเยอะๆเว้ย ประทับใจ ไส้กรอกหมดแล้วเหรอ
อืม มีสองชิ้นนะ
ไหนบอกไม่หิวเหรอ
สองชิ้นเองนะมันชิ้นเดียวนี่
เยอะนะเว้ย
เล็กนะ
กี่โมง อันเท่าบ้านอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดความขัดข้องทางช่องคอนิดนึงนะฮะ
มาละมาละมาละ
ดูมันฝรั่งไปก่อนนะฮะ นี่ ให้เลยอะ ภาษามือ กูให้เลยอ่ะ อันเนี้ยกูให้เลยอะมันคืออะไรวะโซดาเฉยๆเหรอ
เลมอนโซดา
เลมอนโซดานะครับ กูลาชนะฮะกับมันบด เนื้อนุ่มกัดแล้วมีน้ำออกมาหวานๆมันบดละลายในปาก
ขอโทษ
จะแล้วปะ อ๋อ หนังติดอ่ะจะมีใครช่วยไหมเนาะ จะมีใครช่วยไหมเนาะจะมีใครช่วยอ่ะเสร็จแล้ว จบโซะเลิศปังปุริเย่แห่งปีมะพร้าวอ่อนมะพร้าวโซะ
คนละครึ่งไหม
อ่ะต่อไปนี่ เป็นเมนูที่เด็กจะชอบกินมากเด็กอเมริกาก็ชอบกินแบบ mac and cheese อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าทานง่ายมากเวลาไปโรงเรียนเรารู้สึกวันนี้ไม่มี feel อยากกินข้าวโรงเรียนแม่ก็จะทำอันนี้แล้วก็ห่อให้ตอนเช้า
feel ข้าวกล่องแม่
กินคู่กับผักดองอร่อย อิ่มความสุข
แต่ขาหมูเยอรมันที่เยอรมันนี่ต้องเป็นไงแบบสมมติถ้ากิน
อยากรู้ปะสั่งปะแต่มันต้องมีวะมันไม่
อิ่มอ่ะ
complete อะ
อ่ะสั่งมาได้
ขอขาหมูที่นึงครับขาหมูเยอรมัน เราจะไม่ละทิ้งความเป็นเยอรมันนะครับอยากกลับขอนแก่น อยากนอนเตียงที่ขอนแก่นอะคิดถึงมากเลยเป็นเตียงแบบเล็ก
ห้องนอนเป็นไง
ๆก็กำแพงฝั่งหนึ่งเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินล้วนอะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในห้องเป็นไม้เพราะว่าพ่อทำเองแต่ก่อนเป็นเตียงสองชั้นด้วย
พ่อเลิศเนาะเป็นลงไม้อะ
เวลาแบบอะไรที่บ้านแบบชั้นวางของพังอะไรเงี้ยไม่เคยยอมให้แม่หรือว่าเลไปซื้อจะซ่อมเองตลอดหรือว่าสร้างใหม่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแบบกรงหนูแฮมสเตอร์กรงหนูแฮมสเตอร์ทำเองว่า
คืออะไรว่าชอบประดิษฐ์ยังไงวะ
เนี่ยมันอะเหมือนตอนป.1 มันมีวิชาหนึ่งต้องทำอะไรเกี่ยวกับการจ่ายเงินแล้วการแลกเงินทอนอะไรเงี้ยเลยก็กลับบ้านไปปรึกษาพ่ออะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวพ่อทำตู้
อืม
ATM ให้
หรอ
แล้วพ่อก็สร้างขึ้นมาเว้ยเป็นแบบว่าแผ่นไม้รูปสี่เหลี่ยมที่สามารถเข้าไปยืนได้แล้วกลายเป็นว่าโปรเจกต์นั้นคือโปรเจกต์ที่แบบว่า ปังที่สุดในห้องจบครับทุกคนก็มาเล่นแลกเงินที่ตู้นั้นคือดีมากเป็นภูมิใจมากพ่อเหมือนเป็นฮีโร่อะ
เลิศเนาะ อืม
เหมือนเป็นแบบว่าพ่อคนโปรดของทุกคนในห้องอะ โคตรน่ารัก เสิร์ฟตรงกลางเลยครับ
ขอบคุณครับ
Dankeschön เป็นหน่วยเรียกว่าหน่วยบึ้มแล้วกันนี่นะครับขาหมูหนึ่งบึ้ม หั่นไงเนาะหรือให้เขาหั่นไหม
ลองเองมาละ
เออลองเอง อาจจะ โหแค่หั่นก็รู้แล้วว่าฉ่ำ จุกจุกอ่ะมาก
ตักให้ตัวเองเลย
อุ้ย คุณพี่ คุณพี่เห็นนี่ป่ะ อ่ะ
อืม
อือหือ คือความกรอบเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ทำไมเนื้อมันแน่นได้ขนาดนี้วะ อืม13 ปีว่าไง
เราไม่ได้กิน13 ปีเลย
ก็ที่ไทยไม่เคยกินขาหมูก้อนอย่างเงี้ย
หรอ
อืม
ไม่ไหวละอิ่มมากละ
ชิ้นแน่ๆกันแล้วแบบเนื้อมันพุ่งออกมาเวอร์ วันนี้เทของหวานปะ
เออไม่ไหวละ
ถามจริง
อืม
น้อยอ่ะ
ถึงวันนี้ complete ไหมแบบ นึก
complete สุดๆเหมือนกลับบ้านเกิด
ไม่ไหวแล้วผมอิ่มมากเลยจริงป่ะ แต่วันนี้รู้สึกพูดน้อยนะ
เออพูดน้อยเพราะอาหารอร่อย
เออ
คือไม่ต้องพูดอะไรอยู่
เออวันนี้ไม่พูดอะไรเยอะ
I saw something just as I was walking. I didn't read it very closely. I saw it was an army issue and I forwarded it to Christy. Since I got here, I saw that she was.
ยูทูบเบอร์มาก
สุดๆและแล้ว กระเพาะเราก็เต็ม ไปด้วยความทรงจำและอาหารมากมาย
ซึ่งอร่อยมาก
มันเหมือนได้กินอาหารที่ชอบที่แบบรักมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ได้กลับบ้านเวลาเดียวกัน ถูก
ก็ ขอบคุณที่ติดตามเจเล EP ที่ 9 EP หน้า EP สุดท้ายละ
<laughs> จะผอมแล้วอ่ะยังไม่รู้เลย EP สุดท้ายทำไม
ไม่บอกแต่พิเศษแน่นอน
รู้เหรอ
รู้เดี๋ยวว่ากัน
โอเค
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์บ๊ายบาย
ครับผมก็ขอบคุณนะครับเจอกัน EP หน้า EP สุดท้ายครับ
บ๊ายบาย
Anyway, I didn't read it.